สวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบกับยานีอีกแล้วนะคะ ในช่อง Yanee UK ค่ะนะ ก็วันนี้ยานีกับฟีนิกซ์พาน้องแฟรงค์มาเดินป่านะคะ ก็เดี๋ยวยานีจะให้ชมบรรยากาศป่าตอนนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วง ฤดูใบไม้ร่วงเนาะใบไม้กำลังเปลี่ยนสีค่ะนะกำลังจะร่วง เดี๋ยวยานีจะให้ดูบรรยากาศของป่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวยานีจะให้ดูบรรยากาศเอ่อ ของสองข้างทางเนาะ ที่เรามาที่ป่าค่ะนะว่าจะเอ่อสีสวยขนาดไหนค่ะนะต้นไม้ต้นนี้เนาะ ต้นไม้ใบไม้กำลังสวยมากเลยค่ะนะ โอเคเดี๋ยวเราก็ไปชมบรรยากาศป่ากันเลยนะคะ ไปค่ะ
Good boy. Sit down. Come on up. Up. Come on up. Come on up. Come on up. Up. Come on. Up, up. Sit down. Sit down. Good boy. Sit. Sit down.
นี่ค่ะนะ ต้นไม้กำลังเปลี่ยนสีสีสันสวยงามค่ะเนาะ Let's go. Let's go, Frankie.